เฮ้ย อยากนอนอาบแดดอะ แต่หมอบอกตากแดดเยอะไม่ได้ <laughs> เนี่ยมันจะมีเกาะตรงนี้นะ บางคนเขาก็เอาเรือเนี่ย เอาท่าเรือจากตรงเนี้ย ไหนอะ เออ ท่าเรือตรงนั้นอะ ขับเข้าไปเล่นตามเกาะ น่ะ ทั้งหมดนู้นเลย เข้าไปปิ้งย่างไปอะไรกันอย่างเงี้ย สีท้องฟ้าสวยนะวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไปยืนถ่ายมิวสิกวิดีโอ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงเอ่อ ตรงท่าเรือ <laughs> ไปยืนหาว <laughs> เสียดายนะมันไม่ค่อยมีแบบพวกอาหารทะเลหรืออะไรเงี้ยขายเหมือนบ้านเราอะ ที่เนี่ยอยากกินต้องทำกินเอง วันนี้แดดจ้า เย็นสบาย เนี่ยมองไปข้างใต้พื้นทะเลอะน่ากลัว มันเหมือนกับแบบจะมีอะไรแบบ <laughs> ขึ้นมาเออ ไม่รู้เดี๋ยวเป็นคนไม่ค่อยชอบลงไปเล่นน้ำทะเลเท่าไหร่ ไปละแค่นี้แหละ พาแวะมาเดินเล่นที่ทะเลเฉยมารับอากาศบริสุทธิ์ นี่ก็คนดูอยู่ในบ้าน โอเคไปละบ๊ายบาย